สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดนะครับ วันนี้ซื้อของมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น เสาอากาศเขาเรียกว่าเสาทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งผมซื้อมาหนึ่งรอบแล้วนะครับซื้ออันที่สองแล้วนะครับ ก็เลยมารีวิว ดูนะครับว่า เผื่อท่านทุกคนเนี่ย อาจจะชอบแล้วก็ซื้อมานะครับ เพราะว่าทุกครั้งเราซื้อจานดาวเทียมหรือกล่องอะไรต่างๆเนาะแต่อันนี้ราคาแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมซื้อในราคา ยี่สิบบาทนะ เพราะผมมีคูปองส่วนลดนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะเลยแล้วกันนะครับ สั่งซื้อมาเมื่อกี้เองนะครับ ก็เลย มารีวิว ให้กับทุกคนได้ ชมกันนะครับ นะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เสาอากาศดิจิตอลนะครับ เป็นแบบนี้ นะ เป็นซองอย่างนี้เลย แกะง่ายๆเลยครับ ต่อง่ายดีนะ ผมลองมาแล้วนะครับ โอ้โห ชัดมาก ก็เป็นแบบ เอช ดี เนาะนะครับ สามารถเราดูที่ปัญหาที่ผมซื้ออันนี้คือ ดูฟุตบอลโลกไม่ได้ หรือฟุตบอลไทยที่ถ่ายทอดไม่ได้นะ ถ้าเป็นกล่องหรือ เป็นจานอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้เลยนะทุกคน ต้องเป็นกล่อง ถ้าเป็นของ True ก็คือต้องดูได้ True อย่างเดียว เอ เอส ก็ต้องดูได้ เอ เค เอส อย่างเดียวนะครับ อ่า ทีนี้แถมมาก็เป็นสายตรงนี้นะครับ สาย ตัวต่อตรงนี้ แล้วก็มี ยู เอส บี แล้วก็ต่อที่ หัวคอม มีแปลง แปลง แปลงตรงนี้นะครับ แปลงตรงนี้ แปลงตรงนี้ ตัวนี้เสียบแค่ เสียบแค่ตรงนี้เลย แค่อันเดียวกันเลยนะครับ ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ ผมถือว่าดีมากๆนะทุกคน อืม เนี่ยครับ แล้วก็ เสาก็เป็น เป็นแบนๆอย่างนี้นะ ติดได้ง่าย มีที่ แกะติดด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อะทุกคน แต่ติดได้สาม สามมุมด้วยซ้ำนะครับ อืม โอเค เผื่อทุกคนจะสนใจมาซื้อกันนะครับ ผมรับรอง ดีครับ นี่ ดูบอลได้ ทีวีได้ ดี เอช ดี ได้ ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ทีวีหลายๆรุ่นเลย นะ ต่อหลายๆรุ่น เสียบยังไงก็ได้ หรือต่อตรงก็ได้ นะครับ โอเค นี่ถึง สี่ เค เลยนะ นะ บอร์ด เอช ดี สี่ เค นี่ครับ แบบนี้ โอเคส่วนใครสนใจที่ ชอบแล้วจะซื้อมาใช้ก็ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับดูเพราะว่ากสทช.เนี่ยคือแบบว่าให้ดูกล่องดูจานดูทีวีดิจิตอลนะเออทุกคน จะได้ดูได้หมดเลยถ้าเวลาใครซื้อถ่ายทอดสดนะมันก็จะมาสามารถถ่าย ดูได้อะเออดูได้แต่ถ้า อ่าไม่ใช้กล่องบางครั้งก็ไม่ได้ล่าสุดฟุตบอลโลกแล้วก็ ฟุตบอลโลกที่ผ่านมาผมดูไม่ได้เลยนะครับดูกล่องไม่ได้ซื้อจอทีวีมาหกสิบห้านิ้ว ก็ดูไม่ได้อยู่ดี นะครับก็เลย มาคิดแล้วทีนี้เราซื้อตัวนี้มาหนึ่งอันละสุดท้ายมันดีผมซื้อมาอีกอันเพราะทีวีผมมีสองเครื่องนะครับ ล่าสุดนี้คือฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับที่ไทยกำลังแข่งนะตอนนี้แข่งนัดที่ ที่สามแล้วนะ ชนะบรูไนห้า ห้าศูนย์หรือเปล่าแล้วครับฟิลิปปินส์อีกนะครับห้าศูนย์ สี่ศูนย์เนี่ย แล้วก็ล่าสุดเสมออินโดนีเซีย หนึ่งหนึ่ง นะครับเราก็ได้ดู แล้วนะครับ โอเค ใครสนใจก็อยากถามอะไรคอมเมนต์มาถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้สวัสดีครับ